สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนภาษาจีนนะคะสำหรับวันนี้เราจะเข้าสู่การเรียนบทที่ 1 กับ 第一课 บทที่ 1 书包里有什么 ในกระเป๋านักเรียนมีอะไร ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เรามารู้จักตัวละครกันก่อนนะคะ人物介绍 ซึ่งมีทั้งหมด 4 คนด้วยกัน เดี๋ยวเรามารู้จักทีละคนกันนะคะ คนแรกมะลิ ภาษาจีนเรียกว่าหม่าลี่ และคนที่สองอิงอิง ภาษาจีนก็จะพูดเหมือนกันนะคะ อิงอิง และสุชัย ซูฉาย และคนสุดท้ายผิงผิง ภาษาจีนเราเรียกเช่นเดียวกันค่ะ ผิงผิง ตัวละครของเรารู้จักกันไปแล้วนะคะ ต่อไปมาเข้าสู่บทสนทนานะคะซัวอี้ซัว มาฝึกอ่านกันเถอะ ซึ่งจะในแบบฝึกหัดที่เราซื้อให้ไว้ในใบงานนะคะ จะมี QR code นักเรียนสามารถที่จะดาวน์โหลดนอกเวลาได้ค่ะ มาเริ่มเรียนบทสนทนาในใบงานหน้า 17 นะคะ 这是我的新书包 นี่คือกระเป๋านักเรียนใหม่ของฉัน 你的书包真好看 กระเป๋านักเรียนของเธอสวยจริงๆ 你的书包里有什么东西 ในกระเป๋านักเรียนของเธอมีอะไร 我的书包里有 ในกระเป๋านักเรียนของฉันมี 书หนังสือ本子สมุด 笔ปากกา 我的书包里有铅笔纸子橡皮มาทบทวนคำศัพท์ที่อ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ ข้อแรก这是我的新书包 นี่คือกระเป๋านักเรียนใหม่ของฉัน你的书包真好看 กระเป๋านักเรียนของเธอสวยจริงๆ你的书包里有什么东西 ในกระเป๋านักเรียนของเธอมีอะไร我的书包里有 ในกระเป๋านักเรียนของฉันมี ซึ่งนักเรียนสามารถใช้คำศัพท์ที่เราสื่อสอนเข้าไปได้เลยนะคะ ว่าในกระเป๋านักเรียนของเรามีอะไรบ้าง จบไปแล้วกันบทเรียนที่ 1 เรามาพบกันใหม่คาบหน้าวันนี้ใจเจียนสวัสดีค่ะ